สำหรับคลิปนี้นะคะยุ้ยก็อยากจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะคะพี่ๆหลายๆคนนะคะที่ติดตามเพจของยุ้ยอยู่เนี่ยไม่ได้มีแค่ผู้หญิงนะคะผู้ชายก็ติดตามค่อนข้างเยอะวันนี้นะคะก็จะมาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของ ต่อมลูกหมากโตนั่นเองนะคะส่วนใหญ่แล้วน่ะอาการที่บ่งชี้ว่าคุณมีความเสี่ยงหรือมีโอกาสในการเป็นต่อมลูกหมากโตจะมีอาการดังนี้นะคะ อาการฉี่ติดติดขัดขัดนะคะฉี่ไม่ค่อยสุดเวลาเข้าห้องน้ำแล้วนะคะฉี่ไม่ค่อยออกแล้วก็จะปวดฉี่บ่อยๆนะคะรู้สึกว่า เหมือนมีอาการแบบคล้ายๆอั้นฉี่ฉี่ก็ไม่ออกพอฉี่ออกไปแล้วก็ฉี่ก็ไม่สุดอีกแบบนี้นะคะลักษณะอาการโดยทั่วไปถ้าใครมีลักษณะแบบนี้อยู่นะคะต้องดูแลตัวเองได้แล้วนะคะมันมีสาเหตุเกิดมาจากอะไรยุ้ยก็จะสรุปให้สั้นๆนะคะก็มีอยู่ประมาณสามหัวข้อนะคะข้อที่หนึ่งคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ชายนะคะมักจะเป็นต่อมลูกหมากโตกันเยอะในช่วงอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ขึ้นไปการเสื่อมโทรมของระบบร่างกายของคนนะคะก็คือว่าการเสื่อมโทรมตามอายุตามกาลเวลาที่เกิดขึ้นนะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเกิดจากกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมหรือเปล่านะคะซึ่งถ้าเรา ลองสังเกตดูครอบครัวที่มีประวัติที่จะเป็นต่อมลูกหมากเนี่ย ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะคะที่ลูกหลานของเขาก็จะเป็นนะคะอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมด้วยนะคะอันนี้ก็จะมีส่วนนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่สองอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่มันมีผลทำให้ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นต่อมลูกหมากเป็นเรื่องของอาหารนะคะเรื่องของอาหารที่เราทานเข้าไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชอบทานอาหารพวกของทอดของมันนะคะของหวานเยอะนะคะชอบทานพวกไขมันนะคะเนื้อสัตว์ต่างๆที่มันย่อยยากนะคะหรือ ทานชอบทานเหล้าทานเบียร์นะคะทานชากาแฟเยอะเกินไปอย่างเงี้ยนะคะทำให้พิษสะสมในตัวเยอะนะคะหรือแม้กระทั่งยารักษาโรคต่างๆตัวนี้ก็มีผลเช่นกันนะคะต่อมานะคะข้อที่สามก็คือเรื่องของปัจจัยภายในปัจจัยภายในคือสภาวะในตัวของมนุษย์หรือในตัวคนเนี่ยที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยก็มีความเสี่ยงเช่นกันคนที่เป็น เรื่องความดันเยอะนะคะเบาหวานเป็นไขมันเป็นคอเลสเตอรอลในตัวสูงเนี่ยหรือแม้กระทั่งพวกเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์ความเครียดความโกรธนะคะอาการวิตกจริตต่างๆเนี่ย ก็มีผลได้เช่นกันนะคะที่ทำให้สภาวะในตัวของคนเนี่ย มีการเสียสมดุลเกิดขึ้นถ้าในมุมมองของแพทย์แผนไทยแพทย์สมุนไพรแล้วเนี่ยเขาจะมองตรงนี้นะคะมองตรงนี้ว่ามันเกิดจากธาตุทั้งสี่เสียสมดุลนะคะธาตุทั้งสี่หรือตัวของมนุษย์เนี่ยมันจะประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟถ้ามันอยู่ในสภาวะปกติสมดุลดีเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการผิดปกติหรือมีโรคเกิดขึ้นภายในตัวของคนเลยแต่ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งนะคะมีความผิดปกติเกิดขึ้นหรืออาการเสียสมดุลภายในตัวเกิดขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในตัวนะคะก็จะมีอาการเจ็บป่วยต่างๆขึ้นมานะคะอย่างโรคไอต่อมลูกหมากโตก็เช่นกันนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเกิดจากสภาวะในตัวของคนเนี่ยเกิดการเสียสมดุลถ้าในเชิงมุมมองของแพทย์แผนไทยเนี่ย ตรงเนี้ยโรคของต่อมลูกหมากโตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดภายในตัวของมนุษย์เนี่ยมีธาตุไฟนะคะหรือเขาเรียกว่าปิตตะในแผนไทยนะคะธาตุไฟมีการแปรปรวนธาตุไฟมีการกำเริบนะคะกำเริบก็คือการอาการเกิดขึ้นทำให้มันเกิดธาตุไฟนะคะความร้อนภายในตัวจะเกิดการอักเสบหรือบวมแดงเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยลักษณะของคนที่มีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากนะคะให้คุณจินตนาการนะคะอันนี้คือท่อนะคะท่อฉี่ของผู้ชายสมมุตินะคะแล้วจะมีก้อนสองก้อนนะคะตรงนี้อ่ะจะเป็นแบบนี้ก็คือก้อนอัณฑะของคุณนะคะก้อนอัณฑะก้อนไข่เอาพูดว่าก้อนไข่ของคุณในสภาวะที่เกิดสมดุลดีเนี่ยฉี่มันก็จะฉี่ออกปกติไหลเวียนได้ออกออกปกติแต่ถ้าคนไหนนะคะมีอาการต่อมลูกหมากโตหรือว่ามีอาการผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ไข่สองอันเนี่ยไอ้อัณฑะสองอันเนี่ยมันจะเกิดการเบียดนะคะเบียดทำให้ท่อฉี่ตรงนี้นะคะฉี่ของผู้ชายตรงเนี้ยมันเกิดอาการบีบตัวนะคะหรือติดขัดขึ้นทำให้ท่อฉี่มันแคบลงพอท่อฉี่มันแคบลงเนี่ยฉี่มันก็ออกไม่ได้นะคะฉี่มันก็ไม่ออกทำให้เกิดอาการฉี่ติดติดขัดขัด แล้วไอ้สองตัวเนี่ยการบวมแดงเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะคะเกิดจากสาเหตุที่ยุ้ยบอกนะคะพอตรงนี้นะคะเกิดการแดงขึ้นอักเสบธาตุไฟกำเริบธาตุไฟมันเยอะนะคะจะเกิดอาการสภาวะพองตัวเกิดขึ้นหรือมีของเสียหรือพังผืดเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยที่มันเกิดการสะสมหรือเอ่อทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะกลายเป็นเนื้อเยื่อที่มันเสียหรือเนื้อเยื่อเซลล์ที่ไม่ดีเป็นเนื้องอกเป็นก้อนของเสียเนี่ยอยู่ในบริเวณก้อนอัณฑะนะคะก็คือก็กลายเป็นก้อนเนื้อที่มันเป็นเบียดของตรงนี้นั่นเองนะคะแล้ววิธีการรักษารักษามันจะรักษายังไง ตรงนี้นะคะยุ้ยก็จะแชร์ในลักษณะการรักษาแบบสองศาสตร์ด้วยกันนะคะก็คือทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็แผนทางยาสมุนไพรนะคะถ้าในแผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้ามีลักษณะแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ถ้ามันไม่ได้เป็นเยอะนะคะส่วนมากคนส่วนใหญ่ก็หาซื้อยาตามร้านขายยาทั่วไปนะคะปรึกษาเภสัชได้นะคะถ้าแผนปัจจุบันถ้าจะให้มันหายทันทีอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ยาแก้อักเสบนะคะเพื่อลดการบวมแดงหรืออักเสบของก้อนไอ้สองตัวเนี่ยนะคะให้มันหายถ้ากินแล้วหายคือหายแต่ถ้ากินแล้วไม่หายเนี่ยก็แสดงว่ามันค่อนข้างที่จะอักเสบรุนแรงพอมันเกิดการอักเสบรุนแรงเกิดขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะฉี่ไม่ออกนะคะพอฉี่ไม่ออกแล้วต่อไปเนี่ยควรจะทำยังไง ที่ยุ้ยมาพูดในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อสิบปีก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยคือตาของยุ้ยที่เขาเสียไปนะคะเขาเป็นต่อมลูกหมากโตแบบนี้แหละแล้วที่ยุ้ยเห็นก็คือว่าเขาก็จะมีคล้ายๆสายยางนะคะท่อนะคะเสียบลงไปเสียบในจูเขานะคะพอเสียบแล้วปุ๊บเนี่ยฉี่มันก็จะไหลออกมาตามสายยางนะคะนี่คือวิธีที่สองก็คือการสวนสวนท่อปัสสาวะเข้าไปโดยการใช้สายยางนะคะแต่ข้อเสียของการสวนปัสสาวะถามว่าเจ็บไหมปวดไหมจากอาการที่เคยเห็นตานะคะสวนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เลือดออกนะคะเลือดออกแล้วรู้สึกว่าเขาปวดมากแล้วก็เป็นเขาไม่ได้เป็นบ่อยนะเป็นแบบประมาณแบบนานๆเป็นทีนึงอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็เป็นเรื่อยๆแล้วมันไม่หายมันก็เป็นมาใหม่มันมันไม่จบนะคะแต่ว่ามาเล่าให้ฟังเฉยๆเขาเสียไปนานแล้วนะคะยังไม่ได้ขายภู่หลานนะคะ ต่อไปนะคะการรักษาข้อต่อไปถ้าสมมุติว่า เกิดอาการแบบนี้สะสมเรื้อรังเป็นระยะเวลายาวนานแล้วแล้วเป็นแบบนี้บ่อยมากแล้วก็ถี่มากๆแล้วปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันใช้วิธีนี้ไม่หายแล้วพอไม่หายแล้วปุ๊บเนี่ยขั้นต่อไปถ้าแผนปัจจุบันเขาจะใช้วิธีการผ่าตัดนะคะเพราะว่าเนื้อเยื่อไอ้สองก้อนเนี่ยมันไปบีบรัดตรงตรงตรงฉี่ท่อฉี่ใช่ไหม เนื้อตรงเนี้ยมันจะเกิดอาการบวมนะคะคล้ายๆเป็นพังผืดเป็นเนื้อเยื่อที่ตายนะคะเป็นเนื้อที่เสียนะคะถ้าเกิดการผ่าตัดปุ๊บเนี่ยการผ่าตัดเขาก็จะเฉือนเนื้อบริเวณที่มันไปกดทับหรือไปรัดบริเวณท่อฉี่ที่มันฉี่ไม่ออกนะคะถ้าตัดหรือว่าเฉือนออกไปแล้วปุ๊บ หายก็คือหายแต่ถามว่าโอกาสที่จะกลับมาใหม่การสะสมของพิษเกิดมาใหม่ได้ไหมก็ได้นะคะได้แน่นอนไอพิษตัวนี้ของเสียต่างๆเกิดจากอะไรบ้างก็เลือดเสีย ก็มาเกาะได้นะคะน้ำเหลืองเสียก็มาเกาะได้พวกหินปูนตะกอนยายูริกต่างๆมาสะสมบริเวณนี้ก็กลายมาเกาะได้อย่างเงี้ยนะคะถามว่ามันหายไหมมันหายแค่ชั่วคราวยุบอกเลยว่ามันหายแค่ชั่วคราวถึงแม้จะผ่าตัดหรือโรคอะไรก็ตามอ่ะถ้ามันไม่ได้เกิดจากการแก้ที่ต้นตอจริงๆอ่ะก็กลายเป็นก้อนมาใหม่พอมันกลายเป็นก้อนมาใหม่ปุ๊บเกิดเกิดการสะสมของพังผืดเนื้อเยื่อก็ไปเบียดอีกคุณก็จะผ่าตัดผ่าแล้วผ่าอีกอ่ะมันก็ไม่จบ ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยฉี่ไม่ไม่ออกใช่ไหมฉี่มันไม่ออกแต่ฉี่อ่ะมันกลับตีขึ้นมานะคะตีกลับขึ้นมาแล้วมันจะมีผลต่ออวัยวะภายในที่กระทบก็คือเรื่องของไตนะคะโอกาสที่จะมีอาการไตวายนะคะไตอักเสบท่อปัสสาวะอักเสบเกิดขึ้นมีได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าใครเป็นต่อมลูกหมากเนี่ยส่วนใหญ่นะคะมีโอกาสเป็นเรื่องของติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะติดเชื้อในท่อปัสสาวะนะคะเรื่องของไตเนี่ยก็จะมีปัญหาถ้าไม่แก้ไขให้ตรงจุดแล้วปุ๊บเนี่ยโอกาสนะคะที่จะเป็นเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากก็จะมีค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อธิบายให้เห็นภาพแบบคร่าวๆนะคะคือโรคต่อมลูกหมากก็จะมีในลักษณะอาการแบบนี้นะคะเรื่องของการรักษาเนี่ยมันก็จะมีหลายศาสตร์นะคะหลายแขนงมีทั้งแพทย์ปัจจุบันแพทย์จีนแพทย์แผนไทยแพทย์สมุนไพรก็แล้วแต่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยุ้ยเป็นแพทย์แผนไทยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการอธิบายยุ้ยก็จะนำเสนอในมุมมองของแพทย์แผนไทยนะคะแต่ว่าเราจะมาบอกว่าความแตกต่างมันเป็นแบบไหนแต่ว่า คนจะเลือกใช้วิธีไหนอันนี้ก็แล้วแต่นะคะยุ้ยไม่ได้แอนตี้แผนปัจจุบันนะเพราะว่าเออตายุ้ยเขาก็ใช้หายก็คือหายก็ไม่ได้ผ่าตัดก็ก็หายแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่มันเป็นหนักๆแล้วก็มันเกิดการสะสมหรือเรารำคาญอะรำคาญที่มันจะเป็นบ่อยๆอย่างเงี้ยเราต้องดูแลสมดุลภายในตัวนะคะซึ่งแพทย์แผนไทยแพทย์สมุนไพรเนี่ยเราไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุนะคะคือแผนปัจจุบันเขาก็ดีดีในเรื่องลักษณะที่แบบผ่าตัดแล้วเห็นผลทันทีกินยาแล้วเห็นผลทันทีอันเนี้ยโอเคยุยอมรับว่าเก่งเขาเก่งมากๆถ้ามันฉุกเฉินเนี่ยควรจะใช้แบบนั้นแต่ถ้าโรคเรื้อรังที่มันเกิดการสะสมของเสียต่างๆแล้วปุ๊บเนี่ยยุ้ยเห็นว่า เออมันไม่จบคือเราไม่จบเพราะว่ายุ้ยก็เคยเป็นโรคเรื้อรังมาค่อนข้างที่จะเยอะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นมุมมองอีกสายหนึ่งนะคะก็ฟังแล้วก็ให้คิดตามนะคะแต่จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ถ้าในเรื่องของมุมมองของแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตรงเนี้ยมันเกิดเพราะว่าธาตุทั้งสี่มันเสียสมดุล เวลาเราแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องไปดูสาเหตุของการเกิดโรคก่อนมันเกิดจากอะไรถ้าธาตุมันเสียนะคะธาตุเนี่ยธาตุคือตัวของมนุษย์เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาวะร้อนเกินไปเย็นเกินไปทำให้เกิดโรคแต่ส่วนใหญ่แล้วปุ๊บเนี่ยต่อมลูกหมากเนี่ยมักจะเกิดจากสภาวะที่ภายในตัวเกิดอาการคั่งของสารพิษสะสมของพิษนะคะพิษไม่ได้หมายถึงสารพิษคือพิษคือพวกเนื้อเยื่อต่างๆเลือดเสียต่างๆของเสียที่มันสะสมอยู่ในตัวเวลาแก้โดยสมุนไพรหรือแพทย์แผนไทยปุ๊บเนี่ยเขาจะไปแก้ที่พิษตรงนี้นะคะทำให้เลือดเราสะอาดฟื้นฟูทั้งตัวหัวจดเท้านะคะถ้าถามยุ้ยว่ายุ้ยจะแก้ไขยังไงแน่นอนว่า ยุ้ยให้ลูกค้านะคะหรือคนไข้เนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะปรับธาตุทั้งสี่ให้มันสมดุลนะคะธาตุทั้งสี่ดินดินน้ำลมไฟให้อยู่ในสภาวะปกติดินเนี่ยส่วนมากก็คืออาการปวดเกร็งตามตัวเนี่ยก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเรามันคลายนะคะอย่านั่งนานนะคะอย่าทำงานนานอย่างเงี้ยนะคะน้ำอย่างเงี้ยสภาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองต่างๆเนี่ยทำให้มันสะอาดนะคะก็คือถ้าคนกินน้ำน้อยมันก็จะปวดตึงอยู่แล้วหรือว่าออกซิเจนภายในตัวมีน้อยอย่างเงี้ยการดื่มน้ำปรับเรื่องของการดื่มน้ำไม่ดื่มน้ำเย็นอย่างเงี้ยดื่มน้ำธรรมดาเยอะๆอย่างเงี้ยทำให้เลือดเราไหลเวียนดีอย่างเงี้ยยุ้ยจะใช้วิธีการแบบแนะนำนะคะแนะนำเกี่ยวกับการปรับพฤติกรรมด้วยเราไม่ใช่แค่การให้ลูกค้าหรือคนไข้เราเนี่ยกินแต่ยากินแต่อาหารเสริมกินเงี้ยเราต้องปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะเรื่องของการปรับเรื่องของอาหารด้วยอย่างเงี้ยนะคะลองไปศึกษาดูคลิปก่อนหน้านะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารต่างๆเนี่ยก็ยุ้ยจะมีแนะนำอยู่นะคะ ในส่วนของการรักษาถ้ามุมมองของยุ้ยเองเนี่ยถ้าคนต่อมลูกหมากเนี่ย แน่นอนว่าธาตุมันเสียสมดุลปัจจัยง่ายๆเลยคือธาตุเสียสมดุลสภาวะร่างกายผิดปกติคือเสียสมดุลร้อนเย็นไม่เท่ากันจึงเกิดโรคนี้เกิดขึ้นแต่มันไปเกิดที่บริเวณตรงไข่หรือต่อมไอตัวอัณฑะของเราณจุดจุดนั้นเวลาเราแก้ก็แก้ยังไงก็คือทำยังไงก็ได้ให้เลือดเราไหลเวียนดีแล้วก็ให้บริเวณไข่ตัวนั้นอ่ะมันไม่ร้อนหรือว่าไม่พอง ต้องลดอาหารพวกริบร้อนต่างๆเช่นพวกไขมันต่างๆของทอดของมันของหวานต่างๆหรือของแสลงต่างๆที่มันเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายของเราเราก็ลดเรื่องนี้นะคะเรื่องของน้ำเย็นงดนะคะอะไรที่ ทำให้เลือดเราหนืดหรือไหลเวียนไม่ดีทำให้ตับร้อนตับทำงานหนักปุ๊บเนี่ยก็ไม่ต้องกินเยอะให้กินน้ำธรรมดานะคะไม่ต้องน้ำอุ่นน้ำร้อนก็ได้กินน้ำธรรมดาแทนอย่างเงี้ยนะคะก็ลองปรับดูในกรณีที่เป็นต่อมลูกหมากหรือการติดขัดบริเวณนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องใช้วิธีการถ่ายพิษนะคะ ถ่ายพิษเนี่ยถามว่าใช้ภู่หลานได้ไหมแน่นอนเพราะว่ายุทธรรมออกมาคือสูตรถ่ายพิษตั้งแต่หัวจดเท้าอยู่แล้วสูตรภู่หลานคือการถ่ายเทของเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดไหนจุดที่มันอยู่ที่ต่อมอันทะของเราหรือของเสียพวกเนื้องอกพังผืดต่างๆน้ำเหลืองอะไรที่มันเกาะอยู่ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะถูกถ่ายเทออกเพราะถ่ายเทออกคล้ายๆมันจะไปละลายของเสียที่อยู่บริเวณนั้นให้ให้ละลายออกแล้วก็มันไหลผ่านออกมาทางไหนก็ทางรูทวารทั้งเก้าที่อยู่บริเวณในตัวเราซึ่ง การขับถ่ายที่ดีที่สุดนะคะรูทวารที่เปิดที่สุดและเปิดทุกวันก็คือทางฉี่และอุจจาระนั่นเองถ้าผู้ชายก็จะออกสองส่วนนี้ส่วนใหญ่นะคะทางฉี่นะคะขอแค่คุณดื่มน้ำเยอะๆแล้วกินภู่หลานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปละลายพวกของเสียพวกนี้แล้วก็ถ่ายพิษออกทุกวันฉี่ทุกวันอาจจะฉี่บ่อยนิดนึงนะคะถ้าถ้าคนที่ ทานภู่หลานอยู่เนี่ยยุ้ยจะบังคับให้ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่า เราต้องใช้น้ำในการถ่ายพิษถ้าเราคุณกินไป ชาผู้หลานหรือแคปซูลผู้หลานมันไปกัดหินปูนไปกัดของเสียพวกเนี้ยแต่คุณไม่ดื่มน้ำอ่ะมันก็จะเกิดการคั่งของของเสียตกค้างบริเวณนั้นถ้าเราถ่ายถ่ายกินน้ำเยอะๆมันก็จะถ่ายออกฉี่ออกฉี่ออกทุกวันฉี่ก็คือเลือดเสียอย่างหนึ่งนั่นแหละก็คือถ่ายออกไปอย่างนี้หรืออุจจาระอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างระบบร่างกายเราเอ่อมันเป็นกลไกอัตโนมัตินะคะที่มันถ่ายพิษได้อยู่แล้วแต่เราใช้ยาหรือว่าสมุนไพรเข้าไปเสริมเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราถ่ายพิษได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยยุ confirm เลยว่าสามารถผู้หลานเนี่ยสามารถช่วยได้นะคะแล้วก็จะมีเคสรีวิวอยู่นะคะอย่างพวกที่มีปัญหาเรื่องของฉี่ขัดนะคะเรื่องของไตอักเสบอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากนะคะนกเขาไม่ขันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือการติดขัดของของเสียที่มันเกิดขึ้นบริเวณนั้นนั่นเองให้มันคลายตัวขึ้นหรือให้มันสะอาดขึ้นนะคะ ย้ำทุกคลิปนะคะผู้หลานนะคะผู้หลานของยุ้ยนะคะลักษณะคือกล่องแบบนี้นะคะกล่องสีเขียวสีขาวแบบนี้นะคะผู้หลานนะคะผู้หลานเนี่ยเป็นแบรนด์หรือยี่ห้อสินค้านะคะไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อสมุนไพรทั่วไปไม่ใช่เจียวผู้หลานนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดผู้หลานเอ่อชื่อเจียวผู้หลานเลยว่าไม่ใช่นะคะแต่ว่าผู้หลานเนี่ย มันมีเจียวกุหลานอยู่แต่ก็มีสมุนไพรตัวอื่นผสมผสานแล้วก็มีเทคนิคการทำยาผสมผสานอยู่มันไม่ใช่เจียวกุหลานตัวเดียวอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะคะเดี๋ยวไปกินผิดกินผิดยี่ห้ออะไรอีกเนี่ยก็ผู้หลานราคาหนึ่งเออก็จะกล่องแบบนี้นะคะราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะราคาเดียวถ้ามีราคาผิดปกติหรือต่ำกว่านี้ถือว่าไม่ใช่ของผู้หลานไม่ใช่ของหมอยุ้ยแล้วก็ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่กล่องแบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ของเรานะคะเพราะว่าคุณอาจจะเข้าใจผิดหรือแยกแยะสินค้าในท้องตลาดไม่ออกอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบคล้ายๆแบบ ยี่ห้อที่แบบว่าชื่อมันคล้ายหรือเหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยราคาคล้ายกันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องระวังนะคะยุ้ยจะไม่มีราคาต่ำกว่านี้ก็คือราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เท่านั้นไม่มีราคาโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็ดูดีๆนะคะหมอยุ้ยผู้หลานคือผู้หลานกล่องแบบนี้แคปซูล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทแพ็คคู่ สองแปดห้าศูนย์ นะคะก็ตามนี้นะคะโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ อ่าก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของยุ้ยด้วยนะคะยุ้ยไม่ได้มีแค่คลิปเดียวนะคะยุ้ยทำอัปเดตเรื่อยๆนะคะลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะชื่อแก้มยุ้ยผู้หลานนะคะก็จะมีทั้งคลิปส่วนตัวนะคะเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าแล้วก็จะมีรีวิวต่างๆให้คุณเข้าไปศึกษาว่าลูกค้าเขากินแล้วมันมันช่วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะมันก็ช่วยได้หมดแหละอาจจะดูเวอร์นิดนึงนะคะคุณอาจจะดูเกินจริงเงี้ยแต่ว่ายุ้ยก็มีเคสรีวิวอยู่คล้ายๆเป็นงานวิจัยส่วนตัวของตัวเองแล้วก็เก็บคนไข้เก็บลูกค้าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ศึกษาดีๆก่อนเพราะว่ายุ้ยอยากให้คุณกินแล้วเห็นผลจริงๆอ่ะกินแล้วแบบ เข้าใจการกินจริงๆอ่ะเพราะว่าภู่หลานเนี่ยมันไม่สามารถกินเหมือนกันได้ทุกคนมันต้องกินตามสภาพของแต่ละคนนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามยุ้ยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ โอเคมาค่ะเวลาบริโภคสินค้าอะไรก็ตามอ่ะเอาความมั่นใจเอาความแน่นอนเอาความชัดเจนดีกว่าขอเตือนนะจุดจุดนี้นะคะ หลักการทำงานของภู่หลานมีสาม step แค่นั้นหนึ่งคือถ่ายพิษถ่ายของเสียทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้านะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาณจุดจุดไหนตัวเนี้ยมันจะไปทำความสะอาดหรือคลีนทั้งระบบร่างกายต้นตอของการเกิดโรคสาเหตุของการเจ็บป่วยเรื้อรังต่างๆให้ถูกถ่ายออก step ที่สองก็คือว่าปรับระบบร่างกายทั้งหัวจดเท้าหมายถึงการปรับอุณหภูมิร่างกายให้อยู่ในสภาวะเป็นกลางให้อยู่ในระดับที่สมดุลพอเหมาะพอดีไม่ร้อนจนเกินไปไม่เย็นจนเกินไป step ที่สาม step ที่สามของภู่หลานก็คือฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายทั้งภายนอกและเซลล์ภายในร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมานั่นเองถ้าเซลล์ที่มันไม่ดีเซลล์ที่เสียอย่างเช่นพวกประจำเดือนเก่าพวกเนื้องอกพวกซีสต์ตกค้างอยู่ในมดลูกของคุณเนี่ยมันจะถูกถ่ายเทออกเลือดมันก็จะดีเพราะเลือดภายในตัวเราดีทั้งหัวจุดเท้าแล้วปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะดีออกมาเองตามธรรมชาติภู่หลานคือสินค้าในแบรนด์ของยุ้ยเองนะคะมันจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้เท่านั้นคือกล่องสีขาวสีเขียวแบบนี้แล้วก็มีใบไม้แบบนี้มีโลโก้แบบนี้นะคะกล่องแบบนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ราคาเดียวเท่านั้นแคปซูล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แพ็คคู่ สองแปดห้าศูนย์ ราคาเดียวแบบนี้ยืนพื้นไม่มีราคาอื่นไม่มีเซ็ตทดลองไม่มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็โปรดระวังของเลียนแบบนะคะคุณต้องแยกแยะสินค้าให้ออกจำไว้ดีๆนะภู่หลานพอสำเภาสระอูไม่เอกหอหีบลอลิงสะอานอหนูภู่หลานสะกดแบบนี้